สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดูเนื้อที่ 15 ไร่นะคะ ในเขตตำบลบ้านโข้งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนหินคุกนะคะ ตอนนี้ทิพอยู่หน้าแปลงที่แล้วนะคะ ด้านหน้ากว้าง ความกว้างของหน้าแปลงที่โดยประมาณนะคะ เริ่มตั้งแต่หมุดด้านหน้าที่นะคะ เริ่มจากหมุดหน้าที่นะคะ ขวามือ จนไปสุดชน ดงอ้อยเพื่อนบ้านนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ 245 เมตรนะคะ และแนวลึก ตั้งแต่มุม ขวามือของถนนนะคะ เรื่อยไปจนสุด มีขอบเขต เสาชัดเจนนะคะ ลึกลงไป 155 เมตรนะคะ เราขายกันไร่ละ 250,000 นะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่นะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชนนะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชนห่างจากหน้าแปลงที่โดยประมาณ 20 เมตรนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะหินคุกนะคะ เราขายไร่ละ 250,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนื้อที่ 15 ไร่นะคะ ตอนนี้ทิพย์พาเดินชมหน้าแปลงที่นะคะ แปลงที่นี่เกษตรกร ทำไร่อ้อยนะคะ ดินดีวิวเขานะคะ ด้านหลังก็เป็นวิวเขานะคะ ถ้าท้องฟ้าเปิดเราจะมองเห็นชัดเจนมาก ด้านหลังของแปลงที่มีวิวเขาและด้านซ้ายมือของแปลงที่เราก็จะเห็น ทิวเขาหินปูนเหมือนกันนะคะ อันนี้บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านชุมชนนะคะ ไม่เปรี้ยวนะคะ ไฟฟ้าประปาห่างโดยประมาณ 20 เมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่นะคะ เราขายไร่ละ 250,000 บาทนะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนหินคุกของอบตนะคะ ลงมาจากถนน ลาดยางนะคะ ก็เป็น ห่างจากถนนลาดยางโดยประมาณถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ ราวๆ20 เมตรอะค่ะ พอกับไฟฟ้าประปาเหมือนกันนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เป็นโฉนดลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ชุมชนไม่เปลี่ยวนะคะ บรรยากาศน่าอยู่ห่างจากตัว อำเภออู่ทองโดยประมาณ 15 กิโลนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถสอบถามแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ค่ะ ทิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรมด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ